นี่เป็นอะไรอะครับเนี่ย
เป็นหอยครก
อ๋อเป็นหอยครกใช่ไหมแต่ว่าเสียบไม้ อ๋อขอถ่ายคลิปหน่อยนะน่าสนใจจัง นะครับสวัสดีทุกคนครับผมอยู่ที่ตลาดนัดบาแลครับมาเห็น หอยครกที่เป็นแบบเสียบไม้ครับทุกคน ดูดูดูเขาโรยงาดำด้วย อืมนี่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 โอ้โห อันนี้คือขายเป็นไม้เหรอครับ ไม้เท่าไหร่ครับ ไม้ละ20ครับทุกคน ดู มีแบบหลายๆหน้าเลยครับ นี่มีปูอัดมี อะไรนะทูน่ามีแซลมอน ดูครับ ดู มีไส้กรอก โอ้ ดูครับทุกคนมีหอยด้วยนะครับแล้วก็มี ทูน่ามีแซลมอนมี อ่าเป็นปูอัด ดูครับ อืม นี่ครับ นี่เขาจะตัดเป็นชิ้นๆ
มีน้ำจิ้มสองรสชาตินะ
อ๋อน้ำจิ้มมีสองแบบเหรอครับ
จ้ะมีเผ็ดกับหวานจ้ะเผื่อเด็กเผื่อ
อ๋อมีหวานแบบเด็กด้วย ปกติ แบบ เป็น
ปกติหอยครกจะทำแค่
แบบหอยครกแบบนี้มันจะมีเผ็ดอย่างเดียวนะใช่ใช่ใช่ นี่เขามีแบบหวานสำหรับเด็กๆด้วยแล้วเด็กๆจะชอบมากเนี่ยพวกปูอัดไส้กรอกแบบเนี้ย นะครับทุกคน อันนี้ขายแต่วันนัดอย่างเดียวเหรอครับ
จ้ะ
อ๋อ
หลายๆที่จ้ะ
อ๋อแต่ว่าถ่ายอ๋อไปหลายที่สลับกัน แต่ถ้าที่บาแลก็คือวันนัดอย่างเดียว
วันนัดวันอังคารวันเดียว
วันอังคารอย่างเดียว
ที่ก็พฤหัสด้วย
อ๋อ นะครับ
เพราะว่าไปที่
อืม นะครับ
3 ไม้ 50เลือกได้รวมได้เลยจ้า
อืมไม้ละยี่ครับสามไม้50อืม เอาทอดให้มันกรอบๆข้างล่างนะเหมือน แบบ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนพวกหอยทอดแบบเนี้ยให้มันกรอบ
หอยทอดเป็นเสียบไม้
ๆแต่ว่านี่คือแบบเป็นเสียบไม้
นี่ทำสูตรแป้งกับตัวเอง
โอ้
แป้งก็จะไม่แข็งจะเป็น
อ๋อแป้งคือจะไม่แข็ง แข็ง
เหมือนหอยทอด
เหมือนหอยทอดใช่ไหม ครับผม
ปกติเราทานหอยทอดมันจะแข็ง
อืม
นี่เราจะทำลงแบบนี้แล้วก็เข้าไมโครเวฟได้ด้วย
อ๋อก็คือสามารถอุ่นได้เอากลับไปไว้แล้วก็อุ่นได้
ใช่ อันนี้ก็คือจะทดลองว่าเราใส่ CF แล้วมันจะเกิดปฏิกิริยายังไงว่า
อืมจ้ะ
แป้งยังอร่อย3 ไม้ 50จ้าเลือกได้เลย
เออ แบบไหนดีครับเลือกเลยครับนี่ลูกค้ามาครับ
เป็นแซลมอนจ้ะ
นี่ดูแซลมอนเขาให้เป็นชิ้นโตๆเลยเนาะดู
3 ไม้ 50เลือกได้รวมได้จ้า
โอ้
รวมได้ทุกอย่างเลยจ้า
นี่ครับเป็น อีกหนึ่งเมนูขายดีเลยครับนะครับ
ขายดีทุกที่เลย
โอ้ขายดีทุกที่เลยน่าสนใจผมเดินผ่านยังโอ้โฮยังต้องหยุดถ่ายเลย นี่ครับ
เบคอนแฮมเบคอนมายองเนสจ้ะ
อา แล้วนี่เขาไม้นี่ข้าวแกงไม้
ใส่ถุงได้เลยนะถุงอยู่หัวมุมได้เลยนะ
เออ ข้าวแกงไม้
ค่ะแซลมอนจะเร็ว
<chuckles> บริการตัวเองเลยครับหยิบถุงเองใส่เองเลย <chuckles> แต่จ่ายตังค์ด้วย <chuckles> เออโอ้นี่เขามีเป็นหยอดแป้งแบบนี้เลยโอ้นี่ๆทุกคน อืม
โอนได้ค่ะเดี๋ยวจะทำหน้าแฮมชีสให้ถ่ายนะ
โอ้ทำหน้าแฮมชีสเนาะ
จ้าเราแป๊บนึงนะ
โอ๊ยนี่ใจดีนี่บอกจะทำหน้าแฮมชีสให้ถ่ายด้วยครับทุกคนเดี๋ยวไปดูหน้าแฮมชีสกัน คือตอนนี้ก็วุ่นวายกับหน้าร้านอยู่ครับคนเยอะมากครับ อืม เออแม่ค้าขายไม่ทันมีคนลูกค้าบอกลูกค้าช่วยขายให้ <chuckles> ให้แม่ค้า ทำอย่างเดียวเลย <chuckles> นี่ครับตลาดนัดบาแลครับ
จ้าใส่ อย่าทำร้อนนะคะใส่ถุงเองนะคะเดี๋ยวเอาน้ำจิ้มให้ ใช่
อ๋อ
ใส่ข้าวโพด
ไข่ข้าวโพดครับทุกคน
ขอบคุณนะคะ
คือพอเขาลงแป้งแล้วปุ๊บเขาก็จะเอาไข่ ที่ผสมข้าวโพดครับลงไป ไม่ใช่ว่ามีแค่แป้งอย่างเดียวนะทุกคนคือนี่คือเขาจะมีแบบ ไข่แล้วก็ข้าวโพดด้วย นอกจากหน้าแล้วนะครับ
ที่ดงดังไอ้นั่นอ่ะ
นี่ครับ ใช่ขายตามสั่งอะนะครับขายตามสั่งขายคั่วไก่
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
พอดีผมแวะมาพักแถวนี้อยู่วันสองวันก็เลยได้เนี่ยครับมาเดินตลาดหาร้านถ่ายนี่แหละครับ
ปกตินี้ก็ไม่ค่อยลงมาเลยเท่าไหร่
<laughs>
แต่ไป
ผมคือผมไปที่ไหนผมเห็นผมก็แวะถ่ายแบบเนี้ยครับ พอ
นี่จะไปไกลๆมากกว่า
อ๋อ
นี่อยากอยู่
มันเป็นโชคชะตา <laughs>
เราอยากอยู่
ปกติไม่ได้ขายที่บาแลใช่ไหมไม่ค่อยได้ลงแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ
หรือว่า 2 อาทิตย์จะลงทีอะไรเงี้ย
ืม อ๋อ
แต่ไปไกลอ่ะ
โชคดี ส่วนใหญ่ไป ขายนัดไกลๆเลยแบบนี้เหรอ
ไป16ไป
อ๋อ16นู่นนะ
คลอง8 คุ้ม้เก้าอะไรเงี้ย
โอ
คนที่มีวัยรุ่นเดินเยอะ
อืม อืมตลาดไหนขายดีอะตลาดไหนคนเยอะ
ๆดีทุกที่เลย
อ๋อ แน่นอนอยู่แล้วนะของอร่อย
เราใส่ใจกัน
<laughs> ใส่ใจเนาะ
เราใส่ใจยันวัตถุดิบคัด
นี่
ทุกอย่าง
ใส่ใจในรายละเอียดวัตถุดิบทุกอย่างครับ
แครอทนี้เราก็สับเอง
อืม
แซลมอนเราก็ไปสรรหามาเอง
ก็ไปเลือกเองทำเองเนาะ
เลือกมาว่าเราจะเอาเนื้อส่วน
อ๋อครับ นี่ทุกคนแฮมครับทุกคน อันนี้เป็นอะไรครับ
หน้ากระพง
ปลากระพง โอ้โหมีหน้าปลากระพง นี่ผมเชื่อแล้วสรรหาของจริงๆมันจะไม่ค่อยมีใครเขาทำกันลักษณะแบบนี้ <laughs> ปกติก็ต้องไส้กรอกปูอัดอะไรนะแซลมอนนะยังรู้หน่อยอันนี้ปลากระพงก็มีนะทุกคน โอ้กินกับตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไอตัวน้ำจิ้มเผ็ดน่าจะอร่อยนะ
บางคนเอารวมกันจะอร่อย
รวมกันใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่แยกทานก็ได้แต่ถ้ารวมกัน
อืม อ๋อครับ
คืนนี้จะ ดัดให้มันเหมือนกับว่าเอารวมกันได้แล้วก็
อืม
แยกทานได้ เราก็คิดสูตรเหมือนกันว่าเออเราจะทำยังไงให้มัน
อืมให้มันอร่อยเนาะ
เข้ากัน แต่ส่วนมากที่ลูกค้าห่อแบบทานเลยอ่ะนี่จะรวมกันเลยไง
อืมครับ
จะบีบสองอย่างให้เขา